สำหรับท่าหนุมานถวายแหวนนี้นะครับก็คือเป็นลักษณะการใช้ หมัดคู่นะครับ ตามตำนานก็คือเป็นท่าที่หนุมานถวายแหวนแก่นางสีดานะครับ เราจึงใช้ท่านี้นะครับมาเปรียบ เหมือนกับการถวายแหวนนะครับ และเป็นการถวายแหวนด้วยหมัดคู่ สำหรับท่าหนุมานถวายแหวนนะครับ ก็เหมือนกับ ลักษณะของการ ตั้ง ทรงของลำแขนเนี่ยก็จะคล้ายๆกับ การตั้งการ์ดนะครับการจดมวยนะครับ ใช้เป็นการป้องกันก็ได้ใช้เป็นการรุกหรือกระทำนะครับก็ได้ เป้าหมายนะครับ ที่บริเวณใบหน้านะครับขมับ คางหรือกรามและลักษณะของการใช้นะครับก็คือเป็นการพุ่งกระโจนไปทั้งตัวนะครับ แทงเข้าไปเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะเวลาคนจะถามว่าหมัดคู่มันจะหนักได้ยังไงนะครับ นี่ก็คือวิธีการที่ทำให้หมัดคู่หนักคือพุ่งกระโจนไปทั้งตัว ลองหันดูลักษณะของด้านข้างนะครับมุมด้านข้าง นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ หรือถ้าไม่ถนัดก็เปลี่ยนเป็นเท้าขวาก็ได้ จะเป็นทรงพุ่งกระโจนเข้า แล้วเดี๋ยวเรามาดูการสาธิตนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับวิธีการ เข้าท่านี้นะครับ ครับอย่างนี้นะครับคือตัวอย่างนะครับของการใช้ท่าหนุมานถวายแหวนครับ นี่คือหนุมานถวายแหวนครับ